หวานหอมค่ะพี่น้อง มีข้าวเหนียวจักปั่นเนาะแล้วเลยเด้เนี่ยสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเก็บบักม่วงเนาะค่ะ ไปเบิ่งบักม่วงงามๆนะคะกำลังสุกได้ที่ตามกันไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ป๊าดสะออนค่ะพี่น้อง หน่วยงามๆใหญ่ๆค่ะ พี่น้อง
ปาดคักปาดแหน่
ค่ะ พูนนะพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ
จงไว้จักสองมือนี่ อันนี้ก็พ่อเก็บแล้วเด้อค่ะนี่พ่อเก็บแล้วนี่เนาะค่ะ สีเหลืองจังสีพ่อเก็บแล้วค่ะพี่น้องล้นกองดินอยู่กับมี่
Okay.
พู้น
ค่ะ
นำพื้น
น้ำเกลือ
เอาหมุนเข้าไป นี่
งามค่ะพี่น้อง อันนี้บักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะ ไปไปต่อหลายต้นค่ะคันมีแนวห่อเนาะ อันนี้ปลอดสารพิษนะค่ะ นี่บ่ได้ใส่สารเคมีค่ะพิมพ์ไว้เก็บ เก็บไป เก็บไปกินหลายเที่ยแล้วค่ะ พี่น้องสามสี่รอบแล้ว นี่ค่ะหน่วยนี่สุกค่าต้นเลยค่ะนี่งามค่ะ สุกค่าต้นค่ะ
อืม อันนี้
อู้ยหน่วยนี่แหงงามพี่น้องหน่วยนี่แหงงามหลายนี่งามคือผู้เก็บพันวะ <laughs> กินมาท่านน่ะนะมันสีเนา
อ่า พู้นน่ะสองหน่วยอยู่สูงสูงพู้น
เน่สองหน่วยอยู่สูงๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องมึงเสียง
อืม พู้นน่ะรังมดแดงใหญ่ก็มี
พวนนะ ข้างหมดแดงใหญ่กับมีเอาใหม่มาแง่บ้างมีใครบ่อันนี้นี่เนาะค่ะคุณนะ
มามาเบิ่งต้นอื่นนี่พู้น
อุ้ยเบิ้งเบิ้งสะออนแห้งหลายค่ะ บีบเบิ้งอุ้ยสุกไปเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงแซ่บหลายพี่น้องเบิ้งล้วนแล้วก็มีค่ะ เอามาเบิ้งมาเบิ้ง
เออ นั่นล่ะเห็นแต่มืออยู่นั่น
โอ้ยโอ้เออโอ้ย
สั่นวันดิ
เออมาเบิ้งโอ้ยมีแต่หน่วยสุกพูดน่ะลุงใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
ค่ะบอกสักข่อยบอกสักข่อยหมุนไปทางในหมดแดงสียองตาข่อยละโอ้ย
นำไปครับ <coughs> นำแม่บูดไป
ทางที่กันจ้าเนี่ยทางที่กระโดกบักคักเด้อมาตามมาทางที่ตามมาค่ะ
กล้องนำไปบ่ทันแล้วล่ะ
ตามมา
เทิงหัวน่ะ
อันนี้กระซุก
เออ แต่ว่ากะตาบ่ได้เอามา
กระตาบ่ได้เอามาสำกระตาว่างอยู่ข้างนอกโอ้ยพวกมาบักหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอากะตาก่อน เมมเต็มพอดี มับ
ปื๊ดพี่น้องเบิ่งสุกห้าต้นไปตาแซ่บให้ปิดมาซิมเบิ่งเนาะเฮา
เออ ชิมเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง เออ
ปิดมาซิมเบิ่งกะนามันแซ่บบ่สุกห้าต้นนี้มันสิแซ่บคือเฮาโบมบ่ซิมเบิ่งสุกห้าต้นมันคือสิสิแซ่บคือเฮาป่านหัวโบมบ่อืมหวานคักหวานเนี่ยเนื้อฉ่ำในคักหวานหอมค่ะพี่น้องมีข้าวเหนียวจักปั่นเนาะแล้วเลยเด้เนี่ยแซ่บก็เฮาบวมค่ะ
หมด เอาปิดคลิป
ค่ะนี่เนาะค่ะเก็บบักม่วงเสร็จแล้วซิมห้าต้นแซ่บอีหลีค่ะได้กระตาหนึ่งแล้วสุดท้ายนี่เนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้นะคะซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะปลาเฮ้าบัดนี้ได้บักม่วงแล้ว